ช่วงตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation ท่านผู้ชมครับวันนี้แก้วพามาที่ร้านออมตังครับ อยู่ที่ซอยชินเขตประชาชื่นนี่เองครับ เราจะมาตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย carnation กันที่นี่ครับ
ชอบปลาหมึกผัดผงกะหรี่มากเลยค่ะ
รสชาติเข้มข้นอร่อยลงตัวมากครับผม
สั่งจานนั้นทีไรไม่ผิดหวัง อร่อยขั้นเทพครับ
อร่อยขั้นเทพแบบนี้รอช้าไม่ได้แล้วครับ รีบไปขอสูตรจากเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่อ้อครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเสียงบอกต่อความอร่อยเยอะมากเลยครับ บอกว่าปลาหมึกผัดผงกะหรี่ของที่นี่นี่รสชาติอร่อยขั้นเทพเลย
ค่ะ ค่ะ
อยากจะขอเคล็ดลับสักนิดได้ไหมครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึง ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะคะ ใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ ใส่พริกหวานนะคะ ใส่หอมนะคะ ใส่น้ำปลานะคะซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ นมข้นจืด carnation จากนั้นใส่น้ำมันพริกเผาตั้งโอค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อร่อยหอมมันรสชาติกลมกล่อมมากๆ อร่อยขั้นเทพแบบนี้ แก้วก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรอร่อยขั้นเทพแล้วก็ gift set จาก carnation ให้เลยครับ อยากบอกต่อความอร่อยก็โทรมาได้นะครับที่ปัก1113นะครับ สนับสนุนโดย ตอกย้ำความอร่อย ตอกย้ำด้วย carnation